ลูกจ้างเจ้าหน้าที่ขับรถยกสิ่งของขับรถประมาทเฉี่ยวชนลูกจ้างคนอื่นได้รับบาดเจ็บ ลูกจ้างผู้ได้รับบาดเจ็บจึงฟ้องต่อศาลโดยเรียกร้องให้ลูกจ้างเจ้าหน้าที่ขับรถยกสิ่งของและนายจ้างชดใช้ค่าเสียหาย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนายจ้างต้องร่วมรับผิดชอบจากการกระทำผิดของลูกจ้างหรือไม่คดีนี้มีคำตอบ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อลูกจ้างตำแหน่งเจ้าหน้าที่ขับรถยกสิ่งของขับรถประมาทเฉี่ยวชนลูกจ้างคนอื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อลูกจ้างคนที่ได้รับบาดเจ็บกลับมาจากการรักษาตัวก็ได้ยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อเรียกค่าเสียหายจากความประมาทของลูกจ้างขับรถยกสิ่งของและให้นายจ้างร่วมรับผิดชอบด้วยนายจ้างไม่ยอมโดยได้ให้การว่าตนไม่ได้กระทำผิดถ้าหากจะเรียกค่าเสียหายก็ควรเป็นลูกจ้างที่ขับรถยกสิ่งของที่จะต้องชดเชยค่าเสียหายให้กับลูกจ้างผู้ได้รับบาดเจ็บแต่เพียงผู้เดียว คดีขึ้นสู่ศาล ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่านายจ้างต้องร่วมรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ลูกจ้างผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่า ลูกจ้างมีหน้าที่ขับรถยกสิ่งของ ได้ขับรถเฉี่ยวชนลูกจ้างอีกคนหนึ่งจนได้รับอันตรายสาหัส ถือได้ว่าการกระทำของลูกจ้าง เป็นการละเมิดผู้อื่น และเป็นไปในทางการที่จ้างโดยชอบด้วยกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นายจ้างจึงต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้กับลูกจ้างผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย
ลูกจ้างกระทำผิดละเมิดต่อผู้อื่นในขณะปฏิบัติหน้าที่ให้กับนายจ้างถือว่านายจ้างมีส่วนต้องร่วมรับผิดชอบในการกระทำของลูกจ้างทำให้ลูกจ้างและนายจ้างต้องร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ถูกละเมิด ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมสวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน